เห็นปัตตาเลี่ยนเยอะๆแบบนี้สงสัยกันไหมครับว่ามีข้อดีข้อด้อยแบบไหนควรใช้แบบไหนกันแน่วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับปัตตาเลี่ยนให้ฟังนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยตัวสีเงินนะครับตัวนี้เป็นโลหะนะทุกคนมีหน้าจอแสดงสถานะเราสามารถดูได้ว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เป็นฟัน standard ตัดทรงนักเรียนทรงหัวเกรียนได้ผ่านมากเวลาตัดเนี่ยไม่ติดหนังศีรษะลูกค้าเลยและที่สำคัญตัวนี้ฟันคมมากครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองตัวสีทองกันนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเพิ่งออกมาใหม่เลยล่าสุดเลยนะครับมีหน้าจอแสดงสถานะและสามารถปรับฟันได้ในช่วงเวลาที่เราปรับฟันเนี่ยจะมีเสียงระบุและสามารถปรับความแรงได้ถึงสองขั้นพูดภาษาบ้านๆก็คือเกียร์หนึ่งและเกียร์สองนั่นแหละครับตัวนี้เป็นฟัน fade นะครับเหมาะกับการตัดรองทรงหรือทรง two block นะครับเวลาตัดจะขึ้นทรงได้สวยมากตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดและที่สำคัญตัวนี้เสียงเงียบที่สุดในบรรดาปัตตาเลี่ยนทั้งกลุ่มนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สามกันนะครับตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยน trimmer นะครับเป็นปัตตาเลี่ยนขนาดเล็กเหมาะกับการโกนหนวดโกนเครานะครับหรือเอาไว้ตัดผมก็ได้นะครับตัดผมจะเป็นแนว fade นะทุกคนจะเก็บตอผมได้ดีมากครับผมเพราะว่าฟันเขาชิดที่เสียบสายชาร์จของเขาก็จะเป็น Type C และปัตตาเลี่ยนตัวนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่เหมือนกันน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยเหมาะแก่การโกนหนวดโกนเคราและแนว fade โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สี่กันนะครับตัวนี้เป็นสีทองลายมังกรนะครับผมก็เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันนะตัวนี้เขามีหน้าจอแสดงสถานะนะครับ เจ็ดพัน รอบนะและที่เสียบสายชาร์จของเขาก็จะเป็น Type C ตัวนี้กับตัวแรกสีเงินแรงรอบเท่ากันนะครับแต่ผมลองเปรียบเทียบดูแล้วตัวสีเงินแรงกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้คันโยกด้านข้างสามารถปรับได้และมีเสียงบอกสเกลก็แก๊กด้วยนะครับตัวนี้เป็นฟัน standard เหมาะแก่การไถหัวเกรียนเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สี่กันนะครับตัวนี้จะเป็นปัตตาเลี่ยนตัวเล็กนะครับเหมาะแก่การเอามาโกนหนวดแต่งเคราแต่งจอนมากกว่าแต่เสียงค่อนข้างดังแล้วแต่คนชอบครับผมถ้าชอบแบบ hardcore ก็จัดเลยตัวนี้ไม่มีหน้าจอสถานะนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ห้ากันนะครับตัวนี้จะเป็นปัตตาเลี่ยนตัวเล็กถามว่าเอามาตัดผมได้ไหมถ้าเป็นแนวสละชีพแบบโกนหัวล้วนอันนี้ตัดได้ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรองทรงตัวนี้ตัดไม่ได้ครับผมถึงจะตัดได้แต่ต้องฝืนอาจจะใช้เวลาราวๆสามชั่วโมงในการตัดโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวกรรไกรกันนะครับตัวกรรไกรของเขาก็จะใช้วิธีการหมุนในการปรับฟันชุดที่เขามีให้มาก็จะมีทั้งคู่เลยนะครับก็จะมีกรรไกรตัดและกรรไกรฟันปลาและของอื่นๆที่เขาแถมมามากมายอย่างเช่นหวีกิ๊บหนีบและอะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้และถ้าถามผมว่าผมจะเลือกปัตตาเลี่ยนตัวไหนให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งในการตัดผมหรือเอามาใช้งานจริงๆทั้งหมดนี้ผมบอกเลยว่าตอบยากมากครับผมแต่ถ้าให้เลือกจริงๆผมขอเลือกตัวนี้ใช่แล้วครับผมขอเลือกตัวแรกนะครับผมในบรรดาปัตตาเลี่ยนทั้งหมดเนี่ยผมชอบตัวนี้ที่สุดนะครับตัวนี้เป็นโลหะนะสีสันสวยงามชุบโครเมียมเลี่ยมม่องๆจับถนัดมือใช้งานได้ดีตัดได้ทุกทรงขึ้นทรงได้ทุกรูปแบบผมหนาผมเส้นใหญ่ผมเส้นแข็งตัดทะลุทะลวงกระซวกทุกเส้นผมที่คุณมีจะบวชพระบวชชีอันนี้ได้หมดสำหรับใครที่สวดสดจับตัดหมดไม่สนหัวใครจะหัวล้วนหรือหัวเกรียนนักเรียนไทยตัดฉับไวตัวนี้ผ่านแน่นอนครับผมผมก็มารีวิวให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับปัตตาเลี่ยนทั้งหมดนี้นะว่าผมอยากจะแนะนำตัวไหนนะครับก็คือตัวนี้นะครับสามารถตัดได้ดีมากๆเลยนะและผมประทับใจก็คือเขาแบตอึดนะครับเวลาตัดเนี่ยทั้งวันก็ยังไหวนะครับครับผมชอบตัวไหนก็สามารถจัดได้ตามใจนะครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกมากครับผมสำหรับร้านนี้แนะนำเลยครับช่างมอสให้ผ่านจัดไป